ลือสนั่นแม่พญาหมอลำดัง เตรียมโตนฮ้าน แว่วๆมาว่าจะไปขึ้นกับหมอลำแถวชุมแพแน่นอน พี่น้องขาใครคือหมอลำแม่พญาคนนี้เป็นใคร และเตรียมโตนฮ้านจริงไหม หมอลำวงที่จะไปเป็นวงอะไรวันนี้สาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำ แล้วก็กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ช่องมักหมอลำนิวฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ช่องมักหมอลำเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวไอทำคลิปต่อไป แล้วทุกคนก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารหมอลำในทุกๆวันค่ะ พี่น้องค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าช่วงนี้ค่ะช่วงนี้ช่วงหมอลำกำลังจะปิดวง ปิดฤดูกาลของหมอลำ เรื่องศิลปินเนี่ยโตนฮ้าน กระแสศิลปินโตนฮ้าน กระแสศิลปินลาวง ศิลปินจะไปขึ้นกับวงนั้น ไปขึ้นกับวงนี้ บ้างก็โตนฮ้านไป บ้างก็ลาผู้บริหารไปแบบถูกต้อง บ้างก็อยากจะเติบโตไปเป็นนะคะผู้บริหาร อยากจะไปจัดตั้งคณะหมอลำของตนเอง ก็เป็นเรื่องปกติของวงการหมอลองหมอลำ และช่วงที่เกิดขึ้นเยอะที่สุดก็เป็นช่วงนี้แหละ ช่วงใกล้ปิดฤดูกาลของวงการหมอลองหมอลำนั่นแหละค่ะพี่น้องคะและการที่ศิลปินคนหนึ่งจะลาจากวงนี้ไปขึ้นกับวงนั้น มันก็มีสาเหตุเกิดจากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าจ้างนะคะ ความพึงพอใจ การทำงานร่วมกันของศิลปินขององค์กร มันก็อยู่แล้วแต่นะคะ แล้วแต่อันแล้วแต่ความพึงพอใจของศิลปินแล้วก็ผู้บริหารนะคะว่าเขาตกลงกันโอเคนะคะ อยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วในเรื่องของรายได้อ่ะโอเค สมเหตุสมผลไปกันต่อก็อยู่กันต่อ แต่ถ้าสมมติว่าอ่ะบางคนเนาะไปที่นั่นที่นี่ดีกว่า ตรงนั้นตรงนี้มากกว่า ความพึงพอใจนะคะ ความสบายใจก็เป็นเหตุผลส่วนตัวแล้วเราก็เคารพการตัดสินใจในทุกๆคนนะคะ ศิลปินทุกคนเฮาเคารพการตัดสินใจว่าใครจะเลือกไปวงไหนแบบไหนจะลงจากวงนี้ไปขึ้นกับวงโน้น แต่ขอให้ทุกคนนะคะ ลงแบบถูกต้อง อย่าโตนฮ้านไปเลยสงสารผู้บริหารเขา เพราะว่าเขาก็ต้องเซตนะคะ ศิลปินนักแสดงในการทำการแสดงโดยเฉพาะพระเอกนางเอกเนี่ย เราเซตไว้แล้วว่าเป็นคนนี้ พระเอกคนนี้นางเอกคนนี้ และการแสดงไม่ว่าจะเป็นลำเรื่องต่อกรอย่างเงี้ยค่ะ พระเอกคนนี้ก็ต้องมีการซ้อมบท รวมไปถึงโปสเตอร์ที่พระเอกนางเอกคนนี้อยู่ขึ้นหน้าโปสเตอร์เนาะพี่น้องคะอยู่ดีๆล่าวงโตนวงไปแล้วเพิ่นหาบ่ทันสงสารเพิ่นแน่อยู่ให้คนรักจากให้คนคิดถึง และพี่น้องขาประเด็นวันนี้เนาะ แม่นะคะ แม่พญาคนนี้บอกว่ามีกระแสบอกว่าจะโตนฮ้านเร็วๆนี้แหละ โตนฮ้านแบบไหน โตนฮ้านแบบถูกต้องหรือเปล่า และเป็นใครวันนี้สาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ ซึ่งสาวไอไปเห็นโพสต์นี้ทางด้านเพจหมอลำสตอรี่บอกว่าเนี่ย ข่าวลือสนั่นเป้ารัศมีเตรียมย้ายซบหมอลำทางชุมแพจริงหรือไม่ พร้อมโพสต์แปลก อย่างที่หลายๆคนนะคะ พอจะได้ยินข่าว วันถึงสองวันนี้ที่ผ่านมามีข่าวลือว่าแม่เป้ารัศมีกำลังจะย้ายค่ายซบหมอลำนะคะ น้องใหม่ที่เพิ่งจะก่อตั้งค่ายทางชุมแพนะคะ จนทำเอาหมอลำหลายๆคนใจหาย เอ๊ะว่ามีปัญหาอะไรเกิดกันเกิดขึ้น แต่เจ้าตัวยังไม่มีการแสดงท่าทีใดๆ ล่าสุดเป้ารัศมีนะคะ คอมเมนต์เป็นในๆนอกจากเพจหมอลำสตอรี่นะคะ ได้มีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้ไว้แล้ว ทางกลุ่มแฟนคลับหมอลำกลุ่มใหญ่เนาะ อย่างแฟนคลับหมอลำ ดอทคอม ก็มีการเคลื่อนไหวของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ได้มีการแชร์บอกว่ารอลุ้นต่อนะแม่นะ รักโพสนนะคะ แย้มใหม่แน่ แล้วก็แชร์โพสต์ของสถานีหมอลำอีสานบอกว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างที่ทราบกันว่าวันสองวันนี้มีข่าวลือหนาหูมาว่านักร้องนำรุ่นใหญ่อย่างแม่เป้ารัศมี ที่กำลังตกเป็นจุดโฟกัสของเหล่าบรรดาแฟนคลับหมอลำว่าจะมีการย้ายค่ายไปอยู่ทางวงหมอลำที่กำลังตั้งขึ้นใหม่ทางค่ายชุมแพ ซึ่งแม่เป้ารัศมีนะคะ เจ้าของผลงานเพลงดาราคืนเดียวได้ออกมาตอบในไลฟ์ในโพสต์ของแฟนคลับว่า เข้าไปคอมเมนต์นะคะ แม่เป้าเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของแฟนคลับว่าแบบนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ทุกคนเลยต้องดิ้นรนเพื่อชีวิตที่ดีกว่าคำว่ารถส่วนตัว นอนรีสอร์ทแม่ก็ต้องหาเงินเพิ่มจ่ายเพิ่มเพื่อชีวิตที่ดี มีความมีสุขภาพที่ดีกว่า เพื่อต่อสู้กับงานต่อไป อย่าว่ากันเถอะ ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองค่ะ ดังบ่ดังก็ต้องดิ้นรนเพื่อปากท้องกันทั้งนั้น แล้วเขาก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเลย ก็แค่ชีวิตที่ดีขึ้นสุขสบายขึ้นเท่านั้นเองค่ะ คนนั่งรถวงเขาก็มีเหตุผลของเขาคือกันค่ะ ความอดทนต้องสู้มากๆ แม่ผ่านมาเบิดแล้วรู้ดีนะ และนี่คือคอมเมนต์ของแม่เป้ารัศมีมณีนพนะคะ ที่ได้เข้าไปคอมเมนต์แฟนคลับ ซึ่งเป็นความคิดบอกว่านั่นแหละ ต่างคนนะคะ มันก็ต่างต้องดิ้นรนกันต่อไป เหตุผลส่วนตัวทุกคนมีเหตุผลของใครของมัน รวมถึงแม่เป้าเองแม่เองก็มีเหตุผลของแม่เพื่อปากท้องของแม่ เพื่ออนาคตที่ดีกว่านะคะ พี่น้องคะก็อย่าว่ากันเลยสำหรับแม่เป้านะคะ ได้ออกมาคอมเมนต์แฟนคลับแบบนี้ ส่วนทางด้านเพจบอกว่าเนี่ยแต่ทางแม่เป้าเองก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงว่าย้ายจริงหรือไม่แต่อย่างใด งานนี้รอติดตามข่าวอย่างใกล้กันนะคะทุกคนหรือว่าข่าวลือจะเป็นเรื่องจริง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่น้องคะแต่ ถ้าแม่คอมเมนต์มาแบบนี้ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเนาะเลยต้องดิ้นรนเพื่อชีวิตเนี่ย ก็นั่นแหละ ก็เหมือนกับแม่ตอบรับแล้วไหม ว่าแม่จะไปจริงๆ อันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะพี่น้องคะสอยก็บ่แน่ใจเด้อไผคิดเห็นจังใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะว่าที่แม่เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ต้องดิ้นรนเพื่อชีวิตของตัวเองนะคำว่ารถคำว่ารีสอร์ทแม่ก็ต้องจ่ายเนาะพี่น้องค่ะปากท้องนะคะดังบ่ดังก็ต้องดิ้นรนกันต่อไป อืมอันนี้ก็บ่แน่ใจนะคะพี่น้องค่ะว่า แบบนี้ที่แม่เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้เป็นการตอบรับแล้วไหมแล้วหมอลำน้องใหม่ มีกี่วงล่ะแถวชุมแพเป็นใครอะไรยังไงอะ เราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าทางด้านแม่เป้า จะออกมานะคะชี้แจงประเด็นนี้จะออกมายอมรับจะออกมาเผยเมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวสาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังยังไงนะพี่น้องคะเราเองก็เคารพในการตัดสินใจของศิลปินทุกคนใครจะอยู่ใครจะไปมันมีเหตุผลส่วนตัวอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขาคือมันมันมีเหตุผลของแต่ละคนของแต่ละบุคคลไม่ว่าจะเป็นศิลปินของผู้บริหารแต่ขอแค่ว่าถ้าเราจะไปจริงๆก็ขอให้เราลาวงจบฤดูกาลไม่ใช่โตนฮ้านเนาะอยู่ให้คนรักจากให้คนคิดถึงเนาะอะยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่เป้ารัศมีแล้วกันเนาะแม่พญาคนสวยนะคะที่ เป็นหมอลำที่บอกเลยว่าก็ เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญในวงการหมอลำที่สร้างผลงานบนเวทีหมอลำมาช้านานแล้วและแม่เองเนี่ยก็มีเพลงดังอย่างเพลงดาราคืนเดียวที่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะแฟนหมอลำชื่นชมก็ขอให้แม่สู้ต่อไปสร้างสรรค์ผลงานให้ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำได้ชื่นชมแล้วก็สาวไอก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแฟนหมอลำทุกคนด้วยนะคะ ใกล้จบฤดูกาลแล้วช่วงนี้กอบโกยได้ก็กอบโกยหมอลำวงไหนอยู่ใกล้ก็ไปชมกันได้นะคะใครอยู่ใกล้สะดวกที่ไหนเมื่อไหร่ก็รีบไปดูเพราะเดี๋ยวจะปิดฤดูกาลแล้วเราจะต้องมาลุยกันใหม่ในฤดูกาลหน้าอีกทีอ่ะพี่น้องคะยังไงสาวไอจะมาอัปเดตประเด็นนี้เมื่อแม่เป้าออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็ฟันธงชัดเจนแล้วว่าไปหรือไม่ไปสำหรับวันนี้สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ